นี้เราไปเน้นเรื่อง กรุงเทพเป็นเมืองอะไรนะฮะชั้นเลิศของอาเซียน เราหันกลับมามองว่าถ้ากรุงเทพเป็นเมืองแห่งการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประชาชนจะมีความสุขมากขึ้น หรือว่าเอาหมอนี่จะแข่งขันกันเยอะแข่งแย่งแข่งขัน ซึ่งเราก็มองแล้วมันไม่มีความสุข คุณมีทองเงินทองเยอะแยะ แต่ว่า รู้สึกว่ามือใครยาวสาวได้สาว
ว่าใช่ไหมฮะคุณหมอเสนอบอกว่าเป้าหมายเราอยากเห็น สิ่งที่ทั่วโลกเขา โจษจันกันไปทั่วแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่า แผนเนี่ยไปอ่านเขาจริงๆมันไม่มีพวกนี้มันจะมีแต่พวกวัตถุทั้งหลายคนต่อไปเนี่ยก็จะมีใจแบบเนี้ยคือพูดง่ายๆก็คือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำอยากพัฒนาคนให้เป็นคนดี แต่ผู้ว่าแบบนี้แทนที่จะมองแต่ว่าเฮ้ยจะมีรถไฟฟ้ากี่สายจะเก็บค่ารถเท่าไหร่แค่นี้เท่าไหร่เนี่ย ผมเข้าใจว่าในไม่ช้าเนี่ย ประชาชนก็จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ สรุปว่าทำเสร็จแล้วแต่ผลสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับ
ถามคุณก็จะเห็นชีวิต แต่ละวันก็คือใช้ชีวิตประจำวันที่มีการนะคะแข่งขันกันอะไรกันมากกว่านะคะคือคงไม่ได้ถึงว่า ต้องหาเช้ากินค่ำการที่จะไป ชี้นำให้เขา ไปตามที่สิ่งที่เราอยากให้เป็นมันก็ยากอยู่ปากกัดตีนถีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่ค่ะ อย่างที่อาจารย์เกื้อพูดนะคะว่าถ้าสมมุติว่าผู้ว่าที่มีใจคือใจมาก่อน ถ้ามีใจอะไรก็ทำได้นี่เราก็
น้ำมั่ว
ชี้นำว่าเฮ้ยคุณควรจะทำโน่นทำนี่เพื่อที่จะให้ คือประเทศไทยเปลี่ยนแปลงโดยเริ่มที่กทม
ประมาณ 437นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเขาทำได้จริงอย่างที่เขาว่าเนี่ยก็คือ Bangkok ใช่ไหมครับ World Class World Class ที่ก็ต้องหมายความว่าก็ต้องไปดูว่าถ้าจะระดับ World Class
จบปริญญาตรีเลยนะ
ใช่ อาจจะไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่ามองว่าเด็กอย่างจบที่นี่สมมุตินะฮะ <coughs> จบป.6 เสร็จคุณ
ถกเถียงกันมาโดยตลอดนะ กรุงเทพมหานครโดยสัดส่วนเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าแล้วโดยจริงๆแล้วทั้งประเทศโดยซ้ำไปดูเหมือนว่าเราให้เงินการศึกษานี่เยอะเลยใช่ไหม มากกว่าส่วนอื่นๆมากหลายกว่าหลายประเทศแต่ไปดูข้างในจริงๆแล้วส่วนใหญ่เป็นค่าบริหารจัดการ
มากกว่าหลายประเทศด้วย
ค่าจ้างครูอาจารย์อะไรส่วนใหญ่สักเป็นค่าบริหารจัดการสัก 80% ระบบการเรียนการสอนพัฒนาเทคโนโลยีการสอนต่างๆนี่ก็มีนิดเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะมาบอกว่า เราทุ่มเทให้กับการศึกษาเยอะๆเนี่ยมันก็จริงๆมันก็ไม่ใช่นะ
คือดูจากงบ